การประชุมสมัชชาอนามัยโลกสมัยที่ 69 เป็นการประชุมประจำปีของประเทศสมาชิกองค์การอนามัยโลก เพื่อร่วมกำหนดทิศทางและนโยบายสุขภาพของโลก โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 2,000 คน ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และข้าราชการระดับสูงจากประเทศสมาชิก รวม 194 ประเทศ หัวหน้าคณะผู้แทนไทย นำโดยศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณ นายแพทย์ปิยสกล สกลสัตยาธร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้กล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุมใหญ่สมัชชาอนามัยโลก โดยจะผลักดันให้ประเทศไทยประสบความสำเร็จในวาระแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน คริสตศักราช 2030 ขององค์การสหประชาชาติ ด้วย 4 ปัจจัย ดังนี้ ให้ความสำคัญต่อกลุ่มผู้ด้อยโอกาส มีผู้นำที่เป็นแบบอย่างที่จริงจัง กำหนดนโยบายอยู่บนพื้นฐานของหลักฐานเชิงประจักษ์ ยึดหลักประชารัฐ เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน พร้อมน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาพระราชทาน สู่เศรษฐกิจและสังคมโลก มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาประเทศ นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมการประชุมหารือกับประเทศต่างๆ อาทิ หารือกับ 14 รัฐมนตรีกลุ่มประเทศพันธมิตร เพื่อร่วมกันผลักดันประเด็นการป้องกัน และแก้ไขปัญหาเชื้อดื้อยาต้านจุลชีพ เสนอต่อที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ สมัยที่ 71 ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนกันยายน 2559 ณ นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา หารือแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำเนินงานด้านสาธารณสุขกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งไทยได้รับการชื่นชมในการยุติปัญหาการถ่ายทอดเชื้อ HIV จากแม่สู่ลูกได้สำเร็จเป็นประเทศที่2ของโลก นับเป็นต้นแบบให้กับนานาประเทศ สะท้อนให้เห็นถึงการผนึกพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในโอกาสนี้ ผู้อำนวยการใหญ่โครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติ ได้ชื่นชมในความสำเร็จ และขอบคุณที่ไทยให้การสนับสนุนการยุติปัญหาการถ่ายทอดเชื้อ HIV จากแม่สู่ลูกอย่างจริงจังมาโดยตลอด โดยจะมีพิธีมอบใบประกาศความสำเร็จให้กับประเทศไทยในวันที่ 7 มิถุนายน 2559 ณ นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา หารือและกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมคู่ขนาน เรื่องเป้าหมายแห่งความสำเร็จของการเพิ่มกิจกรรมทางกาย และลดพฤติกรรมเหนื่อยนิ่ง ร่วมกับประเทศแคนาดา ฟินแลนด์ อิหร่าน ญี่ปุ่น แอฟริกาใต้ นอร์เวย์ และสหรัฐอเมริกา เพื่อส่งเสริมให้มีกิจกรรมทางกาย อันจะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคไม่ติดต่อ ซึ่งไทยได้เสนอให้มีการจัดตั้งเครือข่ายออกกำลังกายในทุกระดับ มีการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ แผนปฏิบัติการ และการดำเนินงานอย่างจริงจัง โดยให้องค์การอนามัยโลกเป็นผู้รายงานผลการประเมินให้ประเทศสมาชิกได้รับทราบ หารือกับกลุ่มรัฐมนตรีสาธารณสุข 7 ประเทศ ในเรื่องความสำคัญของนโยบายต่างประเทศเพื่อการสาธารณสุข ซึ่งที่ประชุมเสนอให้ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม Experts Group Meeting ในเดือนกุมภาพันธ์ 2560 ที่กรุงเทพมหานคร โดยมีประเด็นหารือเรื่องการขาดแคลนบุคลากรด้านสาธารณสุข รวมทั้งงานส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคเชิงรุก รวมทั้งหารือทวิภาคีความร่วมมือสาธารณสุข กับรัฐมนตรีสาธารณสุข 4 ประเทศ ได้แก่ สิงคโปร์ เนเธอร์แลนด์ ศรีลังกา และสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา จากการประชุมดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของประเทศไทย ในการขับเคลื่อนนโยบายสุขภาพ จนได้รับการชื่นชมจากนานาชาติ ยกย่องให้ไทยเป็นประเทศต้นแบบของระบบสุขภาพของโลก